จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะคะ วันนี้โซเลมาพร้อมกับ มิว เอ็กซ์ Elegant หนึ่งจุดเก้า สีแดงหล่อๆที่พร้อมแต่งเราด้านหลังนะคะ นี่เจ้ากุญแจของตัวรองท็อปนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้คุณลูกค้าค่ะฝากนิดนึงนะคะ Elegant หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัวนี้กุญแจก็จะมีตัวเปิดตัวปิดแล้วก็ตัวเปิดฝาท้ายด้วยเป็นแบบนี้เลยนะคะ เผื่อใครยังไม่เคยเห็นกุญแจรถของตัวรองท็อปนะคะ ลักษณะเหมือนตัวท็อปเลย แค่ไม่ได้มีตัวสตาร์ทจากข้างนอก เดี๋ยววันนี้โซเลจะรีวิวพาดูรอบคันความหล่อคันนี้กันว่าวันนี้ใส่อะไรไปบ้างสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ฟังก์ชันภายในเป็นยังไงบ้างมากันเลยค่ะเริ่มจากด้านหน้าเลยคุณลูกค้าค่ะกระจังหน้าด้านหน้าคันนี้นะคะเลยเคยรีวิวแบบรถเดิมๆไปแล้วนะคะ วันนี้มาจัดเต็มพร้อมแต่งนะคะ พร้อมกับฝากระโปรง เค เอ็ม Racing แต่งที่ร้านกมลการยาง ครอบโลโก้เราเปลี่ยนเป็นใส่เทๆให้ด้วย กรอบป้ายนะคะ เพิ่มความหล่อมานิดนึงนะคะ เท่ๆก็ใส่เป็นตัวเทๆให้นะคะ กระจังหน้าลายใหม่บอดี้ใหม่ สองพันยี่สิบสาม แบบนี้นะคะ โครเมียมสลับสีเทาแบบนี้เลยนะคะ รถรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมด หก สี แต่วันนี้โซเลพามาดูสีแดงก่อนนะคะ เซ็นเซอร์เรามีมาให้แล้วสำหรับรุ่นนี้ ตัวไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี หล่อสีขาวแล้วเรียบร้อยสำหรับรุ่นนี้นะ เป็นยังไงบ้าง หล่อไหมสำหรับใครที่ชอบสายครอบครัวแต่อยากจะซิ่งด้วยนะคะ แนะนำเลยจัดให้ได้แน่นอนสำหรับคันนี้อะ ขยับกันมานะคะเป็นในส่วนของตัวล้อนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวล้อ ล้อเดิมตัวนี้เป็นล้อขอบ สิบแปด นะคะ อันนี้ก็เป็น สิบแปด เหมือนกัน แต่ลูกค้าเลือกเป็นตัวล้อแม็กเท่ๆแบบนี้ เอ็น ห้า นะคะ แล้วก็ตัวยางเป็นงานโตโยนะคะ สเต็ปนี้ลูกค้าเลือกได้นะ ล้อแม็กชอบแบบไหนแจ้งโซเลได้เลยนะคะ เปลี่ยนได้หมด แล้วแต่งบลูกค้าเลยแจ้งได้นะคะ ลืมบอกเลยราคารถเปล่านะคะ ที่ยังไม่แต่งนะ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ถ้าเป็นเครื่อง สามพัน อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ วันนี้พามาดูสีแดง หนึ่งจุดเก้า เนาะ ตัวนี้นะคะ บันไดข้างจะบิวมาให้เรียบร้อย อีกหนึ่งอย่างที่โซเลทำเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะคะ คันนี้นะ ปกติแล้วกระจกเนี่ยจะไม่ได้พับไฟฟ้า เราต้องกดจากข้างใน แต่ว่าคันนี้ เซลเลนะคะทำแบบเป็นพับไฟฟ้าให้ลูกค้าแล้วเห็นไหมเปิดไฟฟ้า
Wow.
ปิดไฟฟ้านะคะ กดจากรีโมทได้เลย อันนี้เป็นระบบที่เซเลเพิ่มเติมให้ของลูกค้านะคะ ก็คือเป็นของพี่กบที่จะเตรียมรับรถในวันแม่นี้แล้วนะคะอ่ะกระเถิบเข้ามานะคะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ตัวนี้จะบิวในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยสำหรับรองท็อปนะคะ แล้วก็ตัวมือเปิดตัวนี้จะมี keyless เปิดประตูตรงนี้ได้แล้วนะคะ ซึ่งตัวเริ่มต้นจะไม่มีมาให้นะคะ กดเปิดตรงนี้ก็ได้เห็นไหมกระจกก็เปิดให้เหมือนกันอ่าแต่กล้องแพนช้าๆนะเดี๋ยวไม่ทัน แล้วแต่ลูกค้าสะดวกแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะกดจากรีโมทก็ได้ ประตูก็ได้เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนที่จะพาไปดูภายในนะคะ ตัวรองท็อปก็จะมีตัว rack หลังคามาให้เรียบร้อยนะคะ สีเทาแบบนี้เลยอ่าจะมีให้ตั้งแต่ตัวรองท็อปขึ้นไป แล้วก็เป็นครีบฉลามแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะ ด้านหลังของเรานะคะ ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเติมในส่วนของตัวคาดเอว มิว เอ็กซ์ แบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยรถเดิมจากบอดี้เดิมโรงงานเนี่ยไม่ได้มีมาให้นะคะ แต่คันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมในส่วนของตัวนี้มาด้วยหล่อมากๆนะคะ แล้วก็สเต็ปเปิดฝาท้ายเนี่ยเรามีให้ถึง สี่ แบบนะคะ วันนี้เราจะเปิดให้ดูแบบหนึ่งก็คือกดเข้าไปก็ได้แบบนี้ ขออนุญาตเปิดตัวรถ นะคะ กดเปิดก็ได้จะมีปุ่มให้กดแล้วก็มันก็จะเปิดขึ้นมาเลยเป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้นะคะ หรือว่าลูกค้าจะกดจากรีโมทก็ได้เช่นเดียวกัน อันเนี้ยคันนี้ลูกค้าเขาเพิ่มเติมในส่วนของตัวโช้คด้วย ก็เลยได้โช้คเดิมกลับบ้านไปด้วยนะคะคันนี้ของพี่กบนะ เวลาปิดก็จากรีโมทก็ได้ หรือว่าจะกดปิดตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ให้ดู เดี๋ยวเราจะก้มดูข้างล่างรถนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับคันนี้ คันนี้ลูกค้าเลือกใส่เป็นตัวโช้คนะคะ Profender Sub Tank นะคะ ปรับระดับได้ด้วยทั้งหน้าทั้งหลังเลยคุณลูกค้าหาเห็นไหมคะอ่ะสัมผัสความนุ่มสบายของการนั่งนะคะ คือตุนเดิมจากโรงงานเนี่ยก็นั่งสบายอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ถือว่ามันจะได้ช่วยเรื่องการโคลงได้ได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวลองนั่งแล้วก็มันจะรู้สึกว่าการโคลงของรถเนี่ยน้อยลงนะคะ มันซับเรื่องนี้ไปเยอะเลยนะภายในประมาณนี้ช่วงล่างประมาณนี้นะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ข้างหลังเรามีให้เนาะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเรามี step sensor ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรองท็อปอ่ะเป็นยังไงบ้างคร่าวๆสำหรับรถแต่งรอบคันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับรุ่นนี้ตากล้องของเราจริงๆต้องเข้าฝั่งนู้นนะคะ แต่ว่าเดินทันไหมไม่ทันมาตรงนี้เลยมามานี่มา อ่ะเริ่มตั้งแต่แผงประตูข้างไปเลยนะคะ
Wow.
ข้างในของนี้เราจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัว Elegant นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลทั้งหมดนะคะ กระจกอย่างที่บอกที่จริงเนี่ยจะมีเดิมๆจากโรงงานคือตรงนี้พับเก็บไฟฟ้า เปิดไฟฟ้าใช่ไหมคะ แต่ไม่ได้แบบเป็นอัตโนมัติผ่านรีโมทแต่ว่าเราติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มเติมแล้ว กระจกตรงนี้นะคะ ก็หมุนปรับระดับไฟฟ้าให้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีตัวเตือนขณะที่จะแบบเอ่อออกนอกเลนอะไรพวกนี้ค่ะ เรามีเตือนให้ในส่วนของตัวรองท็อปมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะอ่ะใครเถิบมาดูในส่วนของภายในบ้างนะวาร์ปมาเจอวัด boost ก่อนเลยคันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมในส่วนของวัด boost มาด้วยอ่าใครอยากจะใส่นะคะ ก็แจ้งได้แบบไหนยังไงคุยกันได้เลยเนาะภายในจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวเบาะ น้ำตาลแล้วก็เป็นเบาะระบายความร้อนคูแม็กนะคะ แล้วก็เบาะฝั่งคนขับจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นลงหน้าหลังได้แปดทิศทางตรงนี้เลยเนาะพวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction ครบแล้วนะคะ มีตัวอ่า cruise control มาด้วยสำหรับตัว Elegant นะคะ แต่ถ้าเป็น Adaptive Cruise Control เนี่ยจะเป็นในตัวของตัวท็อปที่แบบช่วยเรื่องอรถขับรถตามคันหน้าตามความเร็วของคันหน้าเนี่ยจะอยู่ในเกรดตัวท็อป แต่ว่าตัว Elegant รองท็อปเนี่ยเรามีมาให้เป็น ตัว Cruise Control แบบนี้นะคะ ก็คือแบบว่าล็อกความเร็วได้นะคะ แต่ไม่สามารถขับตามคันหน้าได้ตามความเร็วแบบนั้นเนาะต้องแจ้งก่อนนะคะ หน้าจอเนี่ยเป็นขนาด เก้า นิ้วคุณลูกค้าแล้วก็แอร์เป็นออโต้แยกอิสระความเย็นให้เราเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถแยกความเย็นได้บางคนอยากฝั่งผู้โดยสารจะร้อนจะหนาวเราปรับได้ตามความชอบลูกค้าเลย แล้วก็เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้แต่ฝั่งคนนั่งเนี่ยต้องบอกก่อนว่ายังเป็นแบบเบาะแบบเบาะปรับแบบ manual ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะคะ ถ้าเป็นตัวรองท็อปนะคะ นี่คือประมาณนี้ภายในนะคะ เพราะว่าโซเลน่าจะพาดูรีวิวหลายรอบแล้วอันนี้ก็คร่าวๆให้ดูก่อนเนาะแล้วก็ข้างหลังนะคะ ด้วยความที่เป็นรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งที่นั่งข้างหลังของเรากว้างมากนะคะ นั่งได้หลายท่านเลย ตรงนี้เนี่ยนั่งได้ถึงสามท่านเลยอ่าบางงานนี้ข้างในตัวพรมนี่เราใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสีน้ำตาล แล้วก็เวลาขึ้นจากข้างหลังนะคะ ง่ายๆเลยลูกค้าพับเบาะลงมานะคะ ขออนุญาตติด ในส่วนของร่มเอาร่มลงก่อนอ่ะพับตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ปั๊บแล้วก็ขึ้นตรงนี้ได้เลยแต่อันนี้ลูกค้าเราพับลงมาเพราะว่าเราจะเก็บในส่วนของตัวโช้คเนาะแต่จริงๆผู้โดยสารข้างหลังนั่งได้อีกสองท่านเลยนะคะนี่คือความกว้างของ มิว เอ็กซ์ ทำไมถึงต้องเลือกเป็นรถครอบครัว มิว เอ็กซ์ เจ็ดที่นั่งถ้าเป็นรถครอบครัวทำไมต้องเป็น มิว เอ็กซ์ ข้อดีเลย Isuzu ของเรานะคะเป็นรถตลาดซึ่งราคาขายต่อเนี่ยได้ราคาอยู่แล้วนะคะแล้วก็เรื่องประหยัดน้ำมันนะคะหนึ่งเครื่อง หนึ่งจุดเก้า คือเลิศมากนะคะรถเป็นแบบว่า หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วการต่อภาษีก็เหมือนกันนะคะต่อปีถูกมากแค่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเองนะคะถ้าเป็นเครื่อง สามพัน อยู่ แปดพัน กว่าบาทเลยแต่ว่าอันนี้แค่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคารถลูกค้าที่เลือกไปใช้งานนะคะโอ้เดินมายาวๆก็หอบเหมือนกันนะโซเลอ่ะโอเควันนี้ก็มารีวิวนะคะความสวยงามของรุ่น Elegant สีแดงที่แบบแต่งหล่อแล้วเพราะก่อนหน้านี้แต่งรีวิวเป็นรถเดิมไปนะคะ หวังว่าจะถูกใจหลายๆคนหรือว่าใครอยากจะดูรุ่นไหนอยากให้โซเลรีวิวรุ่นไหนนะคะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะฝากผลงานโซเลด้วยอีกหนึ่งรีวิววันนี้นะคะฝากติดตามของโซเลทั้ง YouTube เพจแล้วก็ TikTok นะคะสำหรับตอนนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Hmm, let's see.